จูจูตอนที่หนึ่ง หาเพื่อน
พี่เตรียมถอดเสื้อผ้าให้แม่อาบน้ำให้
ณ อาณาจักรที่ดินแดนไกลแสนไกล นัก เจ้าเป็นวันเกิดของเจ้าชาย ฉันก็ซินเดอเรลล่าตัวจริง เจ้าชายปลื้มผู้หญิงคนนี้จนจะขาดใจเมีย ก็หมอกเป็น ภรรยาฉันได้ไหมเดี๋ยวก่อนฉันก็ซินเดอเรลล่าตัวจริงฉันจะฆ่าแก แล้วเธอคือใครล่ะ ฉันก็คือจูจู นางฟ้าผู้ชายเวทมนต์ ได้จากนั้นสัตว์ประหลาดแห่งฤดูหนาว เลยเสกพวกนั้น ให้กลายเป็นหินฉันปกป้องเองค่ะ แม้แต่พลังของจูจูก็ใช้ไม่ได้ ซิเคแพค ทำให้หายตัวไปและเจ้าชายหายตัวไปด้วยเจ้าชายไปอยู่ในสร้อยคอน้ำตาของเธอ
นี่คือความฝันของคนนับล้านและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะยอมแพ้ ผมเคยตัวเล็กกว่าคนอื่น ผมเคยต้องพยายาม
เจ้าชายคะ
มากกว่า
เจ้า
ผมทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสิ่งที่ผมรัก
ชาย
และเมื่อโอกาสมาถึง
เจ้าชายก็มอง
ผมกล้าคว้ามันไว้
จูจู เจ้าชายนะ
อยุธยาพร้อมเคียงข้างคุณ
โอ๊ ย จะไม่บ้า นี่ถึงได้แล้ว นี่ฉันเจ้าชายล่ะฉันอยู่ที่ไหนเฮ้ย เจ้าชายฉัน ตายจริงเจ้าชายฉันอยู่ในสร้อยคอ แต่ถ้าคิดใครล่ะฉันคือโลโล นี่ เองจ้ะจ๊ะ ส่วนนี้คือ secret pad ฉันอะมีอะไรจะบอกเธอได้ก็คืออ้าว โอ้ยไปไกลๆเลยไป นี่อะไรนี่ส่งเจ้าชายฉันกลับมานะส่งกลับมาเจ้าส่งกลับมาอะไรอีกล่ะ เธอจะทำภารกิจตามที่ Secret Rare แผ่นบอกให้ได้ก่อนแล้วเจ้าชายถึงจะกลับมา ดูฟังดูสิเจ้า ก็จะบอกอะไร ดูดีๆ ดูดีๆไอ้ อะไรอ่ะว้าวเจ้าชาย ภารกิจคือหาเพื่อน ไปที่โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่ง มีเด็กสาวผู้สง่า หาเพื่อนให้เจอนะทำไมต้องไปทำภารกิจด้วยหาเอาเจ้าชายฉันกลับมาเธอต้องทำตามที่ภารกิจบอกไม่งั้นเธอจะไม่ได้อยู่เจ้าชายโอเคไหมเออเฮ้ย น่ารักจริงๆจะบ้าไปเร็ว นี่เธอจะไปได้อะ ไปที่โรงเรียน โอ๊ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่สนามเด็กเล่นของเด็กอนุบาลทำไมจะอยู่โรงเรียนอนุบาลด้วยอ่ะโอ๊ย ช่างเถอะเราต้องรีบไป ฉันจะไปหาโรงเรียนเสียง เราต้องรีบมาโรงเรียนสี่เนี่ย อ๋อ อะไร โจรค่ะ อ๋อ ใช้สิคะแพท แน่นอน โจโจ ปิรี เฟียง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  I was a fly, where is the fly, where the big come to
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
the really and the power, wonderful sunshine, it's for the fun, what's it for
ผมซื้อข้าวมาให้คุณทานนะครับ
จงหยุดเวลา
ได้ข่าวว่าวันนี้คุณยังไม่ได้ทานข้าวเลย แถวนี้ก็สายผมทั้งนั้นแหละครับ คุณทำอะไรปิดบังผมไม่ได้หรอก
ลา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  เราไปจับโจรก่อน อะไรเนี่ย วิ่งไม่ถนัดเลยเร็วเร็ว
ไม่ต้องมาทำดี ไม่ได้จะทำดีครับ
น่าอะไร
คือทำหน้าที่ของสามี หน้าที่ของลูกหนี้ก็ได้ครับ
คุณซื้อที่ไหนคะ ฉันบอกให้จับโจรก่อนนี่เล่า ก็มันหิวอ่ะขโมยเงินไม่ได้ เธอเป็นแฟรี่นะ
คือถ้าคุณเห็นหน้าผมผู้ชายไม่ลง
เฮ้ย เฮ้ย
ผมไปก็ได้ครับ
โอเค โจโจ้รีบหยุดเวลา โอเคเสร็จแล้วไปกันเลย โจโจ้ ฉันจะบอกอะไรให้นะถ้าใช้เวทมนต์มั่วซั่วเด็ดนะเธอจะใช้เวทมนต์ได้แค่3 ครั้งตอนนี้เธอใช้ไป1แล้วเออเข้าใจ ว่าแต่ดูนี่สิโรงเรียนสตรีเนี้ยก็คงจะเป็นอาณาจักรเอ๊ะใครจะกล้าเป็นเพื่อนฉันบ้างโอ้ยรีบปอด โรซ่า รีบปอดเดินมันดา ให้เพื่อนฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ด้วยละกัน เธอว่าโรซ่าจะกลับเหมือนเดิมไหมเธอ ใครเหรอ เธอนั่นแหละเป็นเพื่อนกับฉันไหม เพื่อนเหรอ ก็ได้ เธอดูขี้อายอ่ะ หน้าตาแปลกๆอะไรเหรอ เธอมีความสามารถอะไร ฉันเหรอ ก็แค่ เดนมารีชอบมาก ได้ไหม ฮะ
ได้ยินว่าอาการ
ยอมเป็นเพื่อนกับฉันเถอะ
อยู่ในห้องไอซี
ฉันจะสอนเวทมนต์ว้าตายจริงฉันอยากมีเวทมนต์จัง ก็ได้
แกควรจะเป็นเพื่อน
ตกลงจะยอมเป็นเพื่อนถึงฉันไหมหมายถึงเอาช่างไปเถอะ
แสดงความมีน้ำใจกับเพื่อนเลย
จะเป็นเพื่อนกับฉันไหมล่ะ
ถ้าป๋าเป็นห่วงเขาป๋าก็เรียกเขาเองสิ
เป็นสิเป็นแน่นอน
มีแขกมาหาครับ
ฉันชื่อจูจูแล้วเธอล่ะชื่ออะไร ว่าไง จะชื่อรินนี่ เออแม่จะมาแบบเนี้ยเอ้ยนั่นเหรอโหเด็กใหม่เด็กใหม่ ว้าฮะ สุภาพสตรี ผมสวยด้วยสง่า เราค่ะเปล่าครับผมสวยผมตรงเส้นทองแววหน้าสวยจังเด็กใหม่นี่มันนางฟ้าเลย แต่ดูยินรินลี่สิ อะไรโอ้ย
ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่พังแน่
จูจูฉันอายแล้ว <gasps> โจโจ โจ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  โจโจเฮ้ยไม่นะ นอนนัด ขาไก่ ฮะ สวย แต่นิสัยโคตรแย่ เฮ้ยทำยังไงดีฮะ คามาเรีย มันเป็นป๊อปสไตล์สวยมาก ไวโอเลตผู้เชี่ยวชาญกับโรซ่านี่มันยามโรซ่านักดีดกีตาร์เป็นเจ้าหญิงในโรงเรียนโอ้ ฮะ นี่มันกับเมื่อกี้ของเราได้ไง อยากทำอะไรจูๆคนนะแค่เป็นเด็กใหม่นะคะนี่อย่ามาขวางทางเธอแหละ รินรี่
จับตาดูยายสวมเอาไว้ให้ดี
นี่ ฉันเนียมแล้วนะ
ฉันสังหรณ์ใจว่ามันจะเกิดเรื่อง
อย่ามาทำมันรบกวนสิ
ครับท่าน
ได้กระถอเรนเล่ขี้เกียจกินเจ้า
ฉันต้องการขายหุ้นที่เป็น
เธอไม่ต้องขี้เกียจหรอกมันหมดแล้ว ฮะ
ไปเตรียมอาบน้ำ
เจ้าชายของฉัน ฉันทำแบบนี้กับเจ้าชายมันไม่ไหนโจโจ้อย่า ชาลิงชาลิงชาลิลิงสแคทโจโจ้
ทำเรื่องโอนให้เป็นชื่อโสพลแล้ว
ได้เวลาเข้าชั้นเรียนแล้ว
คุณน่าจะต้องสัญญากับโสมว่าหมอจะต้องกลับมา
อย่า หมอนั่นอะไร ดูหมอนั่นและตลก ช่างเถอะ
ว่าไงคะ
ชาลิงชาลิงชาลิลิงสแคทโจโจ้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย นั่งอยู่นั่นไง เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมฉันไม่มีพลังฉันพยายามไม่เปลี่ยน นี่โดนนะ ชาลีชาลีชาลีลิ จูจูเราก็ไปเรียนแล้วนะ งั้นไปเรียนบนเลขก่อนนะชาลีชาลีชาลีลิ เอ้าทุกคนหายไปไหนหมดน่ะ โอ๊ยก็ลิลลี่บอกจะไปเรียนบัลเล่ต์ไงไม่ไปเหรอ
เคยอยู่
ยังไงฉันก็ใส่การที่พวกโง่ไม่ได้อะทำไงเนี่ย
สิคะ
เสียใจจัง ขอผ้าหน่อยดีไหม ลิลลี่ ลิลลี่อยู่ไหนก็ฉันเพิ่งบอกแล้วว่าลิลลี่จะไปเรียนบัลเล่ต์
อยู่เหมือนกัน
เข้าใจไหม
ปกติแล้วมันง้อฉันจะตาย
บัลเล่ต์เหรอ
เห็นว่ายายนุชกับคุณหมอตีกันคงกลัวว่าตัวเองจะตกกระป๋องไง ฉันว่ามันเอาลูกชายฉันไปเชื่อมเล่ห์ขายเลหลังให้ยายฝูมันเรียบร้อยแล้วมั้ง ต้องสืบมันซะหน่อย
เต้นได้สวยมากไวโอเลต เหมือนที่จะเป็นเจ้าหญิงแห่งงานเต้นเลยเนี่ย
แต่ว่านุชมีตา มองออกว่าใครเป็นยังไง
เจ้าหญิงในยามเต้นเจ้าหญิงจูจูนักเต้นบัลเล่ต์เขาทำแบบนี้ใช่ไหมหมุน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  ว้าว
แม่
ฮ่า ดูยลิงกังสิฮะนี่ถ้ามาเรียนบัลเล่ต์เหรอ
ผมยังไม่เห็นเลยทำไมแม่ถึงรีบแบบนี้ครับ
เอ้ยเฮ้ย
จะไม่ให้รีบได้ยังไงล่ะ
ช่างเขาเถอะ
เราจะโดนเมียทิ้งอยู่แล้ว
นั่นจูจูเพื่อนหนู
บ้านแล้วจะให้แม่ไปอยู่ที่ไหน
เฮ้ย ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ตะวัน
น่าจะได้
หนังสือมอบอำนาจเซ็นซะ เดี๋ยวแม่จะได้ไปเป็น
โอ๊ย
ทำเรื่องโอนบ้านโอนที่ให้
ลิลลี่ปวดขาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ๊ยจะอยู่ชมรมที่ด้วย ขอโทษค่ะ
ตรงนี้หน่อยค่ะ
เฮ้ยลิลลี่นี่อ่อนแออะ ว้าว
เซ็นให้แม่ก่อน
พี่จะเป็นใจ That's she said every strong ว้าวสวย งดงาม